สวัสดีค่ะมาวินวันนี้มาวินเรียนเรื่องอะไรคะ
การเคลื่อนที่สองมอเตอร์
โอเคแล้ววันนี้เขียนโค้ดอะไรบ้างเอ่ย
เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้าย display และหน่วงเวลา
โอเคแล้ววันนี้เรามี loop อะไรด้วยคะ loop รี
loop repeat
โอเค loop repeat นะ
center
<laughs> repeat เฉยๆแล้ววันนี้ repeat กำหนดรอบได้ไหม
กำหนดได้
อ่ากำหนดได้โอเคพร้อมแล้วกด run เลยครับ
เดี๋ยวตัวก่อนดีกว่า
อ๋อปัง อ่ารถกลับมาแล้วรถกลับมาแล้ว
ทำไมเขาเอาคนมาด้วย
<laughs> คนล้มมาละสิโอเคอ่ามาวินตั้งพินเร็ว มีเวลาสิบวินาที
เหมือนในสควิดเกมเลย
ใช
ถ้ารถ่มาก่อนก็คือโดนยิงตายอ้วก
โดนชนแน่ อ่ารอสิบวินาที
ก็พิมพ์อันนี้เป็นกล่องระเบิดตู้ม
โอเคอุ๊ยไปแล้วมาวิน อ่ารถกลับมาแล้วรถกลับมาแล้ว
อย่าให้โดนรถชนนะ
ใช่ โดนรถชน
กลัวรถชน
นี่ รอสิบวินาท
คุณพิมพ์อันนี้ต้องเอาไว้ตรงบนเลย
ี ใช่ อุ๊ยอ๋อครบแล้ว ครบแล้วเรียบร้อยฟึบนี่มี display ด้วย แล้วก็ มีอะไรอีกนี่มีคำว่า finish แล้วก็มาวินแล้วก็ของกินเต็มเลยเพราะว่ามาวินหิวมาก <laughs> เก่งมากครับมาวิน
ค้างไว้ ค้างไว้แบบนี้แหละ